สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ดิฉันจะมาขอแนะนำคติชีวิตในวันนี้นะคะ ก็คือชีวิตของคนเราแม้จะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้นะคะ แม้เราจะเกิดมาบนความไม่พร้อมของชีวิตนะคะ เราก็สามารถขยันนะคะ มีความมุ่งมั่นขยันในการทำงานหรือการใช้ชีวิตในอนาคตนะคะ ถ้าหากเรามีความขยันนะคะ เราก็จะเป็นแรงผลักดันให้ตัวเราเองนะคะ มีความสุข ความก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ในอนาคตนะคะ ท่านอย่าท้อนะคะ ก็เราก็เลือกชีวิตของเราให้มีความสุขได้ ก้าวหน้าได้ ประสบความสำเร็จได้ แต่คุณต้องมีความขยันหมั่นเพียร และก็ตั้งใจจริงนะคะ คุณก็จะเปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ วันนี้ก็ขอแนะนำคติชีวิตสำหรับแค่นี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขทุกท่าน โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ